หนึ่งเดือนผ่านไปแล้วกับแม่ทัพภาคที่ สี่ คนใหม่ พลโท นรธิป โพยนอก ในฐานะผู้นำการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งก้าวแรกของการทำงานตั้งเป้าใช้การรับฟังเสียงสะท้อนปัญหาความเดือดร้อนจากประชาชน ให้นำไปสู่คำตอบสุดท้าย คือความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน การจะเข้าใจและแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ครบถ้วนและชัดเจนในทุกมิติ เป็นเรื่องสำคัญไม่อาจมองข้าม กองทัพไม่สามารถใช้เพียงแค่การส่งชุดปฏิบัติการจำนวนมากเข้าไปดำเนินการตามหลักกฎหมาย แต่ต้องอาศัยหลักนิติธรรมและความเข้าใจ
Pegawai saya bertanggungjawab sebelum.
ในวิถีชีวิตที่มีรูปแบบสังคมพหุวัฒนธรรม ดังนั้น ผู้นำศาสนา เยาวชน ข้าราชการ ภาคธุรกิจและประชาชนในพื้นที่ คือพลังร่วมที่แม่ทัพคนใหม่ จะใช้เป็นเข็มทิศแห่งการทำงาน เสริมด้วยแนวคิดกิจหลัก แปด ประการ ที่ให้หน่วยงานภาครัฐทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างสมดุลระหว่างความปลอดภัยกับความเข้าใจ โดยมีการวางเป้า สาม ระยะ แบ่งเป็นระยะแรก ฟังเพื่อเข้าใจ ปรับเพื่อคลี่คลาย เดือนแรกของการทำหน้าที่เดินสายรับฟังทุกภาคส่วน ควบคู่กับการปรับรูปแบบการทำงานด้านความปลอดภัยให้มีความใกล้ชิดประชาชน และเสริมสร้างชุดคุ้มครองตำบล ซึ่งเป็นชาวบ้านที่เป็นอาสาสมัครรักษาความปลอดภัยชุมชน ปรับปรุงด่านตรวจในพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพ ตลอดจนสร้างการตระหนักรู้ให้กับประชาชน ในการช่วยกันดูแลรักษาความปลอดภัยนอกจากนี้ยังใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ใช้ระบบปฏิบัติการทางทหารแบบก้าวหน้า เพื่อตรวจสอบและบันทึกข้อมูลบุคคลเฝ้าระวัง รวมถึงยานพาหนะต้องสงสัย เพื่อจำกัดเสรีของกลุ่มก่อความไม่สงบ ระยะที่สอง รวมพลังสร้างโอกาสปลูกความไว้วางใจ เมื่อทราบถึงต้นตอของปัญหา เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมแก้ไข ควบคู่กับการสร้างความไว้วางใจ เช่น การมอบโอกาสให้ผู้หลงผิดได้กลับตัวผ่านโครงการพาคนกลับบ้าน และจัดพื้นที่สำหรับเยาวชน ให้มีพื้นที่แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เพื่อดึงกลุ่มคนรุ่นใหม่มาเป็นพลังเสริม นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้เด็กได้เลือกเส้นทางชีวิต ส่งเสริมการศึกษา ศาสนาและสามัญควบคู่ส่วนกลุ่มสตรีจะเน้นสร้างเครือข่ายให้มีการสร้างงานสร้างอาชีพในแต่ละชุมชน ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ระยะที่สาม พัฒนายั่งยืนสร้างความหวังให้รุ่นต่อไป พัฒนาเศรษฐกิจชายแดนสู่พื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ ให้ชาวบ้านยกระดับด้านเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในจังหวัดยะลา ปัตตานี และนราธิวาส เร่งยกระดับโครงสร้างพื้นฐานการศึกษาและสาธารณสุขสู่มาตรฐาน และขับเคลื่อนโมเดล ความมั่นคงสร้างจากภายในที่ประชาชนเป็นเจ้าของความสงบอย่างแท้จริง เวลาหนึ่งเดือนอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆของใครหลายคน แต่สำหรับประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ คือเดือนแห่งการเริ่มต้นที่มีความหมาย ชายแดนใต้ในวันนี้อาจจะยังไม่สมบูรณ์ แต่กำลังเข้าสู่จังหวะใหม่แห่งความหวัง